มอน มอน you see me?
Mon. Do you see me, Mon? I see you.
<laughs> I see you. มอนว่ายังไงคะ โอเคไหม <laughs> เอิร์ธมาแล้ว แม่ใช้งานหลวงลูก มันก็เลยมีสกปรกบ้าง แม่ไปใช้งานหลวง
ใช้งานหลวง
ขนของขนคนไปทำงาน
ใช้งานหลวง
ใช้งานหลวงรถเนี้ย
อ๋อ
จะม่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอิร์ธก่อน ดูนะเอิร์ธเป็นไง กลัวเอิร์ธเหรอลูก กลัวเอิร์ธทำไม โอเค โอเค ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว โอเค เอิร์ธไม่มีใครอยู่ที่อันนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาตอนเย็น เอากระเป๋าแม่มาให้หน่อย โอ้ จะม่อนไม่ร้องลูก จะม่อนอยู่กับยาย
You again.
โอ้ย โอเค